มันเป็นได้สองกรณีอย่างที่ว่า หนึ่งถ้ากดดันก็หมายความว่า ก็สนามในบ้านเองยังแพ้เขา อันนี้ความกดดัน ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งที่ไม่กดดันก็คือว่า เราแข่งสนามบ้านเรา เราซ้อมอยู่ที่นี่เหมือนหลับตาแล้ว ขี่มาได้เลยเงี้ย
ครับ
เราก็น่าจะได้แชมป์ แรงกดดันมันถึงมีสองอย่าง บางทีปล่อยตัวมานักกีฬาบางทีสั่นแล้วแพ้ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวโดนด่า ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองไม่กลัวเว้ย เพราะเราซ้อมอยู่ตลอดเดี๋ยวเราต้องได้ชัยชนะ เนี่ยแรงกดดันอย่างที่น้องว่ามีทั้งสองแบบ
น้ำหนักตอนนี้เท่าที่เสดูอะมันไปทางไหนมากกว่ากัน
น้ำหนักจริงๆแล้วตอนนี้ ก็คิดว่านักกีฬามั่นใจ ทุกวันจันทร์เนี่ยผมจะมีซูมถามนักกีฬาในแต่ละประเภทเป็นยังไงบ้าง แล้วที่สำคัญเนี่ยผมจะต้องส่งนักกีฬาไปเก็บแต้ม ไปแข่ง ถ้าซ้อมอย่างเดียวแล้วไม่ส่งแข่งเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ แล้วบางทีส่งแข่งเนี่ย มี ปีหนึ่งประมาณสัก10 หรือ 20 รายการ แต่งบประมาณที่เราจะได้รับเนี่ยมันไม่ถึง รู้ไหมฮะว่าเวลาไปเก็บตัวโรงแรมเนี่ย วันที่30เนี่ย ต้องจ่ายเงินแล้วนะถ้าไม่จ่ายเนี่ย ต้องออก แต่ว่าก่อนจะได้จากหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันไม่ทันเราต้องมีเงิน สำรอง มันถึงจะอยู่ได้ ถ้าเรารู้วิธีการบริหารจัดการเนี่ยอยู่ได้ จะไปหวังพึ่ง แบมืออย่างเดียวไม่ได้ คือถ้าถามว่า ไอ้คำว่า popular ก็คือคนออกมาขี่จักรยานเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ถามว่านักกีฬาที่จะ popular ได้เนี่ย นะครับ ตอนนี้เราก็พยายามอย่างจุฑาทิพย์มณีพันธ์เนี่ยถือว่าเป็น popular ในผู้หญิง ผู้ชายก็มีเจ้าเฟรมธนาคารชัยสมบัตินี่ก็เริ่มแล้วแต่มันจะดีก็คือต้องเป็นแชมป์โลก จักรยานเนี่ย มันลำบาก แต่เราทำมาต้องไต่ไปทีละระดับ
ครับ
อันดับแรกคือเอเชียให้ได้ก่อน พอเอเชียเสร็จปั๊บ เราก็ไป World นะครับ แล้วก็ไปโอลิมปิก ตอนนี้ผมมาอยู่ในระดับเอเชียเนี่ยมาแล้ว ก็ในระหว่างที่เรา อยู่ในวงการเนี่ยเราก็อยากได้ สนามที่มันได้มาตรฐาน แล้วเราก็ไม่อายเขาจริงๆอ่ะเราเนี่ยนำหมดเลยนะมาเลเซียอินโด ทุกคนเลย ทุกประเทศอ่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่หลังสุดเลย มาเลเซียสร้างแล้วสร้างครั้งแรกได้แชมป์โลกเลย อาวัง ฮ่องกง สร้างโดมครั้งแรก ได้แชมป์โลกเหมือนกัน ทุกคนเนี่ยเขาไปถึงแชมป์โลกแล้วแต่ของเราก็มีเข้าไปเหมือนกัน บางทีมันซ้อมใน333เนี่ยแรงเหวี่ยงเนี่ย กับ250มันไม่เหมือนกัน อันดับแรกคือสนามที่ผมพูดคือเวโรโดม อันนี้ ถ้าผมมีเนี่ย ลู่เนี่ย แชมป์โลกผมได้ ผมการันตีเลย
ครับ
เพราะนักกีฬาเนี่ย มันเก่งหลายคน
ครับ
แต่บางทีมันไปเจอสภาพสนามที่เรายังไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ย แล้วเราก็ต้องตะเวนไปแข่งไปซ้อม อันนี้มันก็สิ้นเปลืองงบประมาณพอสมควรอันนี้อยากให้มีมันจะได้พัฒนา